สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโซอี้ใน Hitachi Real View คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi ค่ะ และวันนี้นะคะโซอี้มาพร้อมกับตู้เย็น Hitachi มัลติดอร์รุ่น RWB 640 PTH1 ค่ะ ด้วยดีไซน์สุดหรูของประตูบานเรียบที่ทำมาจากกระจกนิรภัย ให้ความกลมกลืนลงตัวกับการตกแต่งในบ้านของคุณอย่างไร้ที่ติ ด้วยขนาดตัวเครื่องที่มีความกว้าง 90 สูง 184 และมีความลึก 72 เซนติเมตร มาด้วยสี Glass Clear Black ให้เสน่ห์แห่งความสวยคลาสสิก เมื่อตู้เย็นรุ่นนี้ถูกจัดวางในครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ครัวของคุณจะเรียบหรูอย่างมีสไตล์ขึ้นมาทันทีค่ะ ตู้เย็นรุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์ในด้านการประหยัดพลังงานค่ะ กับระบบเทคโนโลยี Compressor Inverter มาพร้อมระบบทำความเย็นแบบพัดลมคู่ Dual Fan Cooling ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความเย็นสูงสุด ทั้งในช่องแช่แข็ง และช่องแช่เย็น ซึ่งมีประสิทธิภาพดีกว่าพัดลมเดี่ยว ภายในกว้างขวางสามารถจุของได้มากมายอย่างใจ โดยรุ่นนี้เป็นมัลติดอร์ถึง 4 ประตูค่ะ ช่องแช่เย็นซึ่งถูกใช้งานบ่อยๆ ได้ออกแบบให้อยู่ส่วนบนของตู้ ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน และง่ายต่อการเปิดใช้งาน ถึงแม้ว่าภายในตู้จะเต็มไปด้วยอาหารมากมาย แต่ทุกอย่างถูกจัดแบ่งช่องแช่อย่างเป็นระเบียบ และหยิบออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ส่วนช่องแช่ของที่ประตูก็มีขนาดใหญ่ แช่ขวดน้ำและของอื่นๆได้เป็นอย่างดี และยังมาพร้อมกับแผ่นกรอง Triple Power Filter ที่ช่วยขจัดกลิ่นภายในตู้เย็น หมดกังวลเรื่องกลิ่นคาวจากปลาหรือผักกลิ่นแรง ไม่ว่าจะเป็นหัวหอมหรือกระเทียม เรามาดูกันต่อว่าตู้เย็นรุ่นนี้มีอะไรพิเศษ มาเริ่มกันที่ช่องแช่ผัก ที่สามารถแช่ผักและผลไม้ด้วยลิ้นชัก 2 ชั้น 2 ขนาด ง่ายต่อการจัดระเบียบผลไม้และผักหลากชนิดค่ะ ไม่เพียงแค่ช่องแช่ผัก ในส่วนของช่องจัดเก็บอาหาร Select Case ยังออกแบบมาให้คุณสามารถเลือกแช่ได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งหรือผัก ต่อด้วย Daily Meat Case ช่องนี้ support การเตรียมอาหารได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะแช่เนื้อสัตว์ ปลา รวมถึงผลิตภัณฑ์จากนม ก็สามารถหยิบได้อย่างสะดวกสบาย หรือการที่เรานำวัตถุดิบออกจาก freezer ก็สามารถนำมาแช่พักไว้เพื่อละลายน้ำแข็งได้อีกด้วย ต่อไปอีกช่องที่อยากแนะนำนะคะ นั่นก็คือ utility case นะคะ ช่องนี้เรียกว่ารองรับของเล็กของน้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมลูกอมช็อกโกแลตต่างๆ นั่นเอง มากับอีกหนึ่งฟังก์ชันคลายร้อน water tank ตรงนี้ เพียงแค่เติมน้ำลงในแท้ง จากนั้นที่ freezer บริเวณช่องขวาด้านล่าง คุณจะพบกับระบบทำน้ำแข็งอัตโนมัติ ที่มาพร้อมกับถาดน้ำแข็งขนาดใหญ่ทำให้คุณมีน้ำแข็งทานกับเครื่องดื่มได้ในทุกๆโอกาสค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าช่องแช่แข็งขนาดใหญ่เกินไป และกังวลว่าไม่รู้ว่าเราจะจัดช่องแช่แข็งให้เป็นระเบียบได้ยังไง ที่ประตูด้านล่างซ้ายตรงนี้มาพร้อมกับระบบ Selectable Zone ที่มี 2 โหมดด้วยกันค่ะ
โหมดแรกคือ Soft Freeze Mode อยู่ที่อุณหภูมิ -3 องศา เหมาะสำหรับเนื้อสัตว์และปลา ช่วยให้คุณสามารถนำวัตถุดิบมาทำอาหารได้ทันทีโดยไม่ต้องละลายน้ำแข็ง โหมดที่ 2 Freezer Mode คือช่องแช่แข็งอุณหภูมิ -18 องศา ถึง -20 องศา แช่ได้ทั้งอาหารแช่แข็ง และไอศครีม ติดไว้ทานเวลาหิว รวมถึงกักตุนเนื้อสัตว์ไว้ทำอาหารได้อีกเช่นกัน
และนี่คือตู้เย็นฮิตาชิ มัลติดอร์รุ่น R-WB640PTH1 ที่ไม่ได้โดดเด่นแค่ตัวดีไซน์ แต่มาพร้อมความครบครันที่ทำให้คุณได้สนุกกับการเลือกสรรพื้นที่จัดเก็บได้อย่างที่คุณต้องการค่ะ